ผลจากการคัดเลือกทหารเมื่อวานนะครับ การเกณฑ์ทหารก็ ผมได้ใบแดง โอเคครับทุกคนก็เมื่อวานนี้พี่ได้ไปเกณฑ์ทหารมานะคือ ผลสรุปก็คือโอ้โหเรียบร้อยเลย <laughs> อ่ะแต่ว่าตอนนี้เรามาซื้อของอยู่นี่ เดี๋ยวขอซื้อของแป๊บนึงทุกคนไปทำบ้านเต่า แล้วก็เดี๋ยวจะไปเล่าให้ฟังนะครับว่าเมื่อวานนี้มันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ ผลสรุปคือพี่ได้ใบดำหรือใบแดงนะฮะโอเคแต่ตอนนี้ขอซื้อของก่อนไป โอเคครับทุกคนวันนี้ก็เดี๋ยวจะมาเล่าประสบการณ์ที่ผมไปเกณฑ์ทหารมาเมื่อวานนะครับอ่ะคือหมายของผมเนี่ยก็คือจับใบดำใบแดงเมื่อวานนะครับเป็นวันที่แปดนะครับ ก็อยู่ที่อำเภอชุมพวงนะครับก็ไปจับกันแต่เช้าเลยนะครับเมื่อวานนี้ผมก็ไปประมาณหกโมงสี่สิบนี่แหละครับทุกคนนะพอไปถึงหกโมงสี่สิบปุ๊บเขาก็เรียกรวมตัวเลยนะครับอ่า นั่งรอที่เก้าอี้ได้เลยสำหรับคนที่ไม่ได้ไปรับหมายรับอะไรก็ไปรับในวันนั้นได้เลยนะครับ เผื่อน้องๆปีหน้านะปีหน้าก็น่าจะเหมือนกันนั่นแหละครับทุกคนก็หลังจากที่เขาให้ไปรวมตัวกันนะแล้วก็พี่ทหารแกก็มาประชาสัมพันธ์นะครับเกี่ยวกับการแบบว่าเออสวัสดิการมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็เงินเดือนได้เท่าไหร่นะครับก็จะมีสำหรับคนที่อยากสมัครใจนะครับอ่าแกก็มาเล่าให้ฟังว่าเป็นยังไงบ้างนะครับก็จะมีสวัสดิการอะไรบลาบลานะครับเยอะแยะก็ในวันเมื่อวานก็โอ้โห มีคนสมัครกี่คนวะครับส่วนมากก็จับฉลากเอาเมื่อวานก็ยืนรอไปสักครู่หนึ่งพอถึงเวลานะครับเขาก็จะเรียกหน้าอกคัดความสูงนะครับอ่ะ ว้าว ดูเป็นธรรมชาติขึ้นเลยอ่ะ ดูดิโคตรเท่ รังเต่านะครับเนี่ยโคตรร้อนเอ้า โอเคเดี๋ยวเรามาเล่าต่อนะครับว่าประสบการณ์มันเป็นยังไงนะครับเออเมื่อกี้ก็คือเสียงดังเกินก็เลยหยุดไป มาเดี๋ยวมาเล่ากันต่อ ก็คือว่าตอนนั้นนะครับผมก็ไปเออเขาเรียกว่าอะไรนะพูดถึงไหนแล้ววะเนี่ย <laughs> ถึงไหนแล้ววะ
ไปจับใบดำใบแดงเหรอ
ใช่เออเขาเรียกแล้วนะครับเขาเรียกตัว แล้วก็เราไปนั่งรอผมไปนั่งรอได้สักประมาณสิบนาทีนะครับประมาณสิบนาทีเขาก็เริ่มให้จับฉลากนะครับเออให้แต่ละกลุ่มเอ้ยแต่ละกลุ่มนะแต่ละตำบลนะครับออกไปแล้วก็จับจับว่าตำบลไหนจะได้อ่าคัดเลือกคัดตัวก่อนนะครับทุกคนนะก็คือว่าตำบลของผมเนี่ยได้เป็นตำบลที่สองนะครับเออก็คือว่าต้องรอไปก่อนนะครับหลังจากนั้นก็แยกย้ายครับทั้งหมดก็แยกย้ายกันไป หากินข้าวหาซื้อของอะไรแบบนี้ทุกคนแล้วก็นั่งรอใต้ต้นใต้ต้นมงใต้ต้นไม้อะไรแบบนี้นะครับผมก็ออกไปเพื่อจะไปสมัครเน็ต <laughs> แล้วก็กำลังจะไปแบบเออหาซื้อน้ำกินนะทุกคนพอซื้อมาเสร็จปุ๊บ <laughs> เขาเรียกพอดีเว้ยผมก็เลยได้ดูดแค่คำเดียวแล้วก็กลับมากลับมาเข้าแถวเนี่ยครับเข้าแถวข้างหน้าแล้วก็เขาก็เรียกตัวแล้วก็พันเทปแล้วก็เขียนโค้ดนะครับอ่ะเขียนเบอร์เออเขียนโค้ดอะไรล่ะพอเขียนเสร็จปุ๊บก็แถวแถวต่อแถวเข้าไปข้างในนะครับก็จะมีเช็คนะครับใบเรียกว่า ใบสอดอป่ะเออหรือว่าอีกอย่างนึงก็คือใบนัดนะทุกคนนะมันจะมีสองใบนะก็คือว่าถ้าใครไม่แบบไม่ได้ไปเอาใบนัดหรืออะไรแบบนี้นะครับก็สามารถไปเอาที่นั่นได้เลยในวันนั้นนะแต่ว่าก็ต้องเสียค่าปรับนะผมก็เสียนะแต่ว่าเสียที่อำเภอเนี่ย <laughs> ให้ตายเถอะเสียไปสามร้อยนะรออืมวัดหน้าอกแล้วก็วัดความสูงนะครับ แต่ทันทีที่เดินไปถึงที่วัดหน้าอกนะครับก็มีพี่ทหารคนนึงแกแบบแกมองหน้าแบบ ตกใจแล้วแบบเฮ้ยแล้วก็แบบ ชี้หน้านะแบบ เฮ้ยใช่ไหมเนี่ยเอ้ยใช่คนที่ทำคลิปหรือเปล่านะไอ้ผมก็เลยอ๋อ ผิดช่องหรือเปล่าครับ <laughs> ผิดช่องหรือเปล่าพี่เออแกเลยบอกว่าโอ้ไม่นี่แหละเอ้ยใช่เปล่าใช่เปล่าผมก็เลยว่าอ๋อน่าจะใช่แหละครับอืม เอฟ ซี เป็นทหารเอ้ยไม่ใช่แล้ว เออพี่แกก็บอกว่าเออน้องลูกพี่เนี่ยแบบดูน้องทุกวันเลยเนี่ยแบบแค่คนเดียวก็ดูสักประมาณห้าสิบรอบเลยแล้วคลิปเดียวนะ <laughs> ผมก็โอ้จริงแล้วครับพี่โอ้เลยแกก็เลยคุยกันยาวเลยอะทีนี้คุยกันยาวประมาณสิบยี่สิบนาทีได้คุยแล้วแกบอกว่าโอ้ไหนมาลองดูดิว่าจะหน้าอกนี่จะถึงหรือเปล่านะฮะแกก็ให้ผมไปวัดคนแรกเลย <laughs> อันนี้คือแบบเราไปวัดแบบวัดดูก่อนนะครับอ่าก็คือใส่เสื้อวัดแล้วก็เล่นมุกอะไรกันไปพี่ทหารก็จะเรียกไปนะครับทีละคนเรียกไปวัดส่วนสูงกับวัดเอ่อหน้าอกนะครับมีสองอย่างที่เขาจะวัดนะฮะก็คือถ้าใครความสูงไม่เกินหนึ่งร้อยหกสิบเซนนะครับก็ไม่ได้เป็นทหารนะครับแล้วก็รอบอกเนี่ยเขาจะเอาอยู่ที่เจ็ดสิบหกนะครับอ่าเจ็ดสิบหกเซนนะฮะก็ก่อนที่ผมจะไปเกณฑ์ทหารเนี่ยผมได้ทำการวัดหน้าอกไปนะครับจากบ้านเนี่ยตั้งแต่สมัยผมฝึกงานนะช่วง สอง สาม สี่ ปีที่แล้วนะครับผมจำได้เลย โอ้โหรอบหน้าอกผมแบบเกือบแปดสิบมั้งเออแปดสิบเลยแหละนะครับประมาณแปดสิบ แปดสิบสองเนี่ยแล้วก็เอ้ยผมก็เลยโอ้ไม่ได้การละ ไม่ได้การละถือเป็นอย่างนี้ฉันจะได้ไปจับใบแดงแน่เลยผมก็เลยเออแบบอะไรฟิตฟิตร่างกายไงฟิตร่างกายจนแบบว่า อาจจะเห็นว่าแบบแบบผอมๆนิดนึงนะครับเออก็ฝึกร่างกายก็ไม่นิดหรอกก็เยอะเลยนะฮะก็แล้วก็มาถึงปัจจุบันนี้นะครับก็รอบอกผมตอนที่จะไปคัดเลือกทหารเนี่ยผมวัดได้ประมาณเจ็ดสิบห้าเซนนะครับทุกคน สไปซี่ ได้เจ็ดสิบห้าแล้วครับแล้วก็อ่ะเราถึงไหนแล้ววะเนี่ย อ่ะพอถึงคิวของผมนะครับของผมนี่จะอยู่ที่สองสองหกนะครับอ่ะเขียนหมายเลขตรงนี้เลยสองสองหกนะก็เรียกมาเลยหมายเลขสองสองหกถอดเสื้อมา โอเคผมก็เดินมาครับอันที่จริงก็รู้แล้วแหละว่าไม่ผ่านแล้วเพราะว่าพี่ทหารแกให้ผมไปไปวัดตั้งแต่คนแรกแล้ว ไปวัดดูวัดเชิงแล้วก็ไปวัดส่วนสูงอะไรแบบแล้วคุยกับแกยาวก็รู้แล้วแหละว่าเออไม่ได้ปีนหรอก จากนั้นก็ไปวัดนะครับก็ตามสูตรครับผม ความสูงนี่ผ่านนะครับแต่รอบอกทุกคนให้ทายว่าผมได้เท่าไหร่ ก่อนที่จะมาเกณฑ์ทหารผมได้เจ็ดสิบห้า ปัชดาครับผม ผมได้รอบอกที่เจ็ดสิบสามเฉยเลย <laughs> ได้รอบอกที่เจ็ดสิบสามเฉยแล้วทุกคนก็หายไปสามเซนนะทุกคนคือผมแบบว้าวก็แบบเออดีใจแล้วดีใจมากก็แบบโอ้ รอดแล้วเว้ย รอดแล้วแต่ที่แรกในใจผมก็อยากจะสมัครอยู่นะครับสมัครใจนะแต่ผมสมัครใจไปมันก็ไม่ผ่านอยู่ดีนะครับอ่าแต่ว่าถ้าฟิตร่างกายจริงๆเอาดีๆซะถ้าผมไม่แบบ ยังไงล่ะลดอาหารอะไรแบบเนี้ยน่ะก็อ้วนนะเออสมัยก่อนผมอ้วนกว่านี้เยอะเลย แต่ว่าอันนี้ดูทรงแล้วแบบเดฟขึ้นดีไหม อืมก็แก่ขึ้นนะนะ <laughs> กูถึงไหนแล้วเนี่ยก็คืออ่าถึงคิวผมนะครับก็วัดเรียบร้อยนะครับอ่าบทสรุปก็คือได้หน้าอกเจ็ดสิบสามนะครับอ่าโอเคอันที่จริงไม่ผ่านนะครับเออก็ไม่ได้ขนาดนะครับทุกคนเออหน้าอกไม่ถึงนะครับเขาก็เลยปัดตกไปนะครับแล้วก็จะมีเพื่อนผมอีกคนนึงนะครับซึ่งจะแบบว่าตันๆนิดนึงนะครับอ่าก็คือแบบอ้วนกว่าผมนิดนึงก็ผมไม่แน่ใจนะครับว่าส่วนสูงแกได้เท่าไหร่แต่น่าจะพอๆกันกับผมมั้งนะหรือว่าเตี้ยกว่าวะเตี้ยกว่าเปล่าน่าจะพอๆกันนะฮะ ก็ประมาณนั้นนะครับก็แต่ว่าหน้าอกวัดครั้งแรกได้ประมาณเจ็ดสิบหกเท่าไหร่ เจ็ดสิบหกจุดห้า มั้ง เออแล้วก็อันนี้ก็เลยแกให้โอกาสใหม่นะครับอ่ะสองอีกสองครั้งเขาวัดอยู่นั่นแหละเออวัดวัดวัดจนลุ้นแบบตัวตัวแบบ อันนั้นอันนั้นผมแล้วมั้งบทสรุปนะครับได้หน้าอกอยู่ที่เจ็ดสิบห้าที่รู้ๆได้เจ็ดสิบห้านะครับทุกคนก็คือรอดเข่งไปนะครับอ่าคือไปเดินเอกสารกับผมสองคนเลยแบบ ดีใจเลยแบบ show your hands up ก็เดินเดินเดินไปด้วยกันนะครับไปเดินเอกสารนะครับแล้วพี่ทหารก็พาไป นะครับหลังจากนั้นก็กำลังดีใจเลยแบบเฮ้ย เฮ้ยกูรอดแล้วเว้ยกูรอดแล้วเว้ยเดินไปข้างหลังนะครับมันจะมีทางออกนะครับ ก็เดินไปปุ๊บ ไอ้หนุ่ม เอ็งจะไปไหนมานี่ก่อน <laughs> มานี่ก่อนจะมีกลุ่มทหารนะครับเออข้างหลังอยู่ข้างหลังแบบแต่งตัวแบบเคยเห็นแบบทหารอะไรนะเขาเรียกทหารทหารพรานป่ะที่เป็นแบบทหารป่าเขาเรียกว่าทหารพรานหรือว่าอะไร เออประมาณนั้นนะครับที่ว่า
ทหารพรานด้วยเหรอ
ไม่ จะแต่งชุด แบบว่าลายพรางแบบ
กรมป่าไม้เหรอ
เออเหมือนกรมป่าไม้อะ <laughs> ผมก็ไม่แน่ใจอันนี้ขออภัยเลยนะครับใช่แต่ว่าน่าจะเป็นทหารพรานหรือไม่ก็ทหารที่แบบว่าแกปราบยาเสพติดมั้งเออก็แบบเออมึงมานี่เลย
Surprise, motherfucker.
เออต่อแถวนะครับ ต่อเออต่อแถวทุกคนนั่นแหละนะครับนะครับตรวจฉี่นะครับผมก็ไม่ได้กลัวอะไรหรอกเพราะว่าผมไม่ได้เสพนะครับเออหรือเปล่าเออก็ไม่ได้เสพหรอกนะเอาไปตรวจฉี่นะครับแล้วก็เอามาเช็คผลที่ได้คือผลลบนะครับทุกคนนะผลลบก็ บริสุทธิ์นะฮะขาวผ่องใส ไร้สิวนะครับถ้าเกิดว่าผลบวกขึ้นมานะครับก็แสดงว่าคุณเสพมั้งเออผมวันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเพราะว่าผมแบบ ไม่ค่อยจะรู้แบบว่า อ่าเรื่องอะไรพวกนี้มากเท่าไหร่นะครับก็ผลบวกก็น่าจะเหมือนโควิดเลยป่ะเออ ผลลบก็คือรอดเออผลบวกก็คือมึงเกมตรงนั้นอ่ะ <laughs> กูบอกเลยเกม โอ้ยเกม ข้างหลังมี มีความสุขดูดิ ความสุข ก็หลังจากนั้นก็ได้กลับบ้านนะครับก็ไม่มีอะไรมากก็ถ่ายรูปแอคไปนิดๆหน่อยๆนะครับอ่าประมาณนั้นนะก็ถือว่ารอดนะครับรอดเข่งไปนะครับไม่ต้องจับใบดำใบแดงนะครับผมสำหรับน้องๆหนูๆคนไหนที่จะจับในปีหน้านะครับก็ขอให้ได้ใบแดงทุกคนนะ
Surprise, motherfucker.
ก็ประมาณนั้นนะครับสำหรับเรื่องราวของการเกณฑ์ทหารนะครับอ่าก็ผ่านมาได้ด้วยดีนะครับผมอยู่ในบ้านเต่าชิวเลยทีนี้อยู่ในบ้านเต่าชิว ชิวเกิน
บ้านใคร
บ้านใคร
เอาก็ใส่
โอเคก็ในคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมนะก็มาแจ้งข่าวดีนะครับแล้วก็มาอัปเดตนี่บ้านแมวเอ้ยไม่ใช่บ้านเต่านะครับผมนี่โอ้โห บ้านเต่าน้อยนะ เต่าน้อยกับแมวเป้า
เต่ายักษ์
แมวเป้า นี่มันบ้านบ๊อบบี้ใช่ไหม บ้านบ๊อบบี้นะครับนี่โหบรรยากาศธรรมชาติมากอืมหวังว่าแกน่าจะชอบนะ นี่ผมทำแบบเป็นรูๆแบบนี้ด้วยนะเพราะว่าจะได้ระบายระบายขี้นะครับระบายขี้เออเวลามันขี้นะครับเราก็สามารถเอาน้ำล้างได้เลยนะครับเดี๋ยวเต่าก็จะกลายเป็นอาหารของแมว เดี๋ยว โอ้ยนี่มันสวนสัตว์ชัดๆอืม feel สวนสัตว์โอเคก็ประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับอ่ะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันทุกคนส่วนคลิปหน้าเนี่ยผมจะมาลงคลิปอะไรก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะจ๊ะ นี้ไปละจ้าจุ๊บจุ๊บ see you again next time ขอให้โชคดีกับการเกณฑ์ทหารด้วยจ้า
Surprise, motherfucker.